เป็นหนี้อย่าเพิ่งฆ่าตัวตาย คนที่เป็นเจ้าหนี้ทุกคนนะฮะอยากได้ความชัดเจน บอกเข้าไปตามตรง face to the fact คือพูดตรงๆกันไปเลย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะเพราะเราอาย เพราะเราหน้าบาง ไม่มีความสามารถที่จะใช้หนี้ณตอนนี้ได้ อยากที่จะตายตายโลกนี้ไป ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการคิดที่ไม่ถูกต้องนะ นี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่ก้องสตอรี่ครับ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องฮะเป็นหนี้อย่าเพิ่งฆ่าตัวตาย อยากจะพูดเรื่องนี้เพราะว่าก็ search หลาย ๆ เรื่องนะตอนนี้ฮะหลายคนธุรกิจเปิดไม่ได้ หลายคนตกงาน หลายคนไม่มีเงิน หลายคนเจ้าหนี้ทวง ไปตามคอมเมนต์นะฮะไปตามหลาย ๆ อันที่ดูว่าอยากจะฆ่าตัวตาย อยากจะหนีจากชีวิตนี้ไป มันเครียดเหลือเกิน บางครอบครัวนะฮะไม่ได้ไปคนเดียวนะฮะเอาคนไปด้วยทั้งครอบครัว แต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้ก็มีโอกาสอยากจะนำเสนอคือว่าเป็นหนี้อย่าเพิ่งฆ่าตัวตาย เพราะตัวผมเองนะฮะก็เป็นหนี้ เยอะด้วยเหมือนกัน แล้วก็เคยเป็นเจ้าหนี้เยอะด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ว่า เวลาเนี่ยที่เป็นหนี้แล้วอยากจะฆ่าตัวตาย เพราะบางครั้งเราอาจจะวนเวียนนะฮะอยู่กับคำว่าเป็นหนี้เป็นหนี้มาหาทางออกไม่ได้คำถามก็คือว่าแล้วคุณฆ่าตัวตายเนี่ยมันจะเป็นทางออกหรือเปล่า แม้ว่าคุณจะตายไปเนี่ยหนี้มันก็ไม่ได้หายไปนะครับ แล้วพอหนี้มันไม่ได้หายไปเนี่ยคนที่ต้องมาใช้หนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นครอบครัวของเรา หรือคนใกล้ชิดของเรา ตัวเราเองเนี่ยได้จากโลกนี้ไปเนี่ยเราอาจจะเป็นการสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นไป เพราะปัญหามันไม่ได้จบนะครับงั้นย้อนกลับมาครับ งั้นถ้าเป็นหนี้แล้วไม่ฆ่าตัวตาย จะต้องทำยังไง ก็ต้องรู้ก่อนว่าหนี้มันคืออะไร เราตั้งใจจะไปโกงเขาหรือเปล่า เราตั้งใจจะไปเบียดเบียนเขาหรือเปล่า ในเมื่อตอนนี้เศรษฐกิจมันไปไม่ได้ ธุรกิจมันไปไม่ได้ เราก็ต้องยอมรับความจริง คือเรายืมเงินเข้ามา แต่ยังไม่ได้สามารถจะชำระได้ณวันนี้ณตอนนี้ณโอกาสนี้ แต่ถ้าเจตนาเราไม่ได้กลับไปเบียดเบียนใคร ก็บอกไปตามตรงว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไง คนที่เป็นเจ้าหนี้ทุกคนนะฮะอยากจะได้คืออยากได้ความชัดเจน แต่หลายคนอาจจะบอกว่าหนี้ที่ไปยืมมาเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบ เป็นหนี้ที่มีคนมาทวงถาม งั้นถามกลับมาครับ แล้วเราตายไปเนี่ยหนี้มันหายไปหรือเปล่า ก็ไม่ได้หายไป แล้วเขาจะทวงคนอื่นหรือเปล่าในครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับงั้นกลับมาคิดที่ตัวเองฮะ เวลาที่เป็นหนี้แล้วอยากฆ่าตัวตาย จริง ๆ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้น เพราะเราอาย เพราะเราหน้าบาง เรา ไม่มีความสามารถที่จะใช้หนี้ณตอนนี้ได้ มันเลยรู้สึกว่าผิดหวังกับตัวเอง อยากที่จะตายตายโลกนี้ไป ซึ่งจริงๆแล้วเป็นการคิดที่ไม่ถูกต้องนะ หรือบางครั้งเนี่ยเป็นหนี้นอกระบบเขามาทวงที่บ้านต้องถูกฆ่าแน่เลย ก็ถ้าถูกฆ่าเนี่ยเราก็ไม่ได้ฆ่าตัวตายนะเขามาฆ่าเรานะ มันก็ตายเหมือนกันน่ะรออีกแป๊บหนึ่งรอให้เขามาฆ่าเราดีกว่า แต่เชื่อเถอะครับเขาไม่มาฆ่าเราแน่นอน ก็ต้องถามออกว่าเวลาเราเป็นหนี้เขาแล้วเขามาทวงอ่ะเราบอกเขาไปว่ายังไง ถ้าเราบอกว่ากำหนดที่จะชำระหรือวิธีการในการชำระ บอกเขาไปตามตรง face to the fact คือพูดตรงๆกันไปเลย เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยที่เราไม่พูดเนี่ยเพราะเราอายไง เราอายที่เราจะบอกเขาว่าเราไม่มี แล้วบางครั้งเรายอมแพ้ก็ได้ครับ ต่อมานะฮะไอ้หนี้นอกระบบที่ว่านะฮะเขาก็คิดเหมือนกัน ถ้ากูฆ่ามึงตาย กูก็ไม่ได้เงินคืนอยู่ดี อันนี้อันที่หนึ่งนะฮะ อันที่สองเนี่ยหนี้มันใหญ่มาก จนเขาแค้นมากๆ จนกูต้องฆ่ามึงให้ตาย เพื่อให้มันสะใจกับความแค้นความโกรธที่เกิดขึ้น มันจริงหรือเปล่า แต่เชื่อเถอะฮะ ผมว่าไม่มีใครอยากจะให้ลูกหนี้ของตัวเองอะตายหรอก เขาอะอยากที่ได้เงินคืน อย่างวิธีการที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เป็นหนี้อย่าเพิ่งฆ่าตัวตาย ตั้งใจมีสติให้ดีๆนะฮะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะดำเนินการอันเนี้ยไปได้สักกี่ปีเราถึงจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ครับ แล้วก็หลายครั้งถ้ามันเครียดมาก ไม่ต้องเครียดครับ เพราะถ้าเครียดเรื่องหนี้เนี่ยก็คือว่าถ้าเราแก้ได้เราคงแก้ไปได้นานแล้วครับ ที่แก้ไม่ได้เพราะมันเป็นปัญหาไงฮะแต่ที่ต้องแก้ก็คือว่าอยู่กับปัญหาที่มีหนี้ได้ยังไง แล้วจะทำจิตใจรับมือเจ้าหนี้ได้แบบไหน รับจิตใจกับตัวเองได้เพียงใดสำคัญที่สุดฮะลองสวดมนต์ดูนะครับ แล้วก็ไปเจรจาดีๆฮะกับเจ้าหนี้ของเรา เชื่อนะครับ เจ้าหนี้ทุกคนนิสัยดีครับ ไม่เช่นนั้นเขาคงไม่ให้เรายืมเงินหรอกครับ
คนที่ฆ่าตัวตายส่วนใหญ่จะเป็นหนี้นอกระบบอะหนักๆเลยอะคือนอกระบบมันไม่มีไม่รู้จะผ่อนจ่ายยังไง
มัน มันถูกกดดันด้วยกระบวนการคือทวงทุกวันมาหน้าบ้านขู่อะไรก็แล้วแต่ แต่เชื่อเถอะว่าลองดูเริ่มต้นด้วยการหยุดจ่าย หยุดจ่ายแล้วไม่ตาย แล้วก็คุยกับเขา แล้วมันจะมีวิธีแก้กันเอง เพราะฉะนั้นนะฮะลองดูนะครับ นี่จะเป็นโอกาสฮะที่ทำให้เพื่อนทุกคนอาจจะมีกำลังใจมากยิ่งขึ้นนะฮะคือขอให้สู้แล้วก็มีกำลังใจต่อไป แล้ววันหนึ่งที่เราสำเร็จนะฮะก็อาจจะย้อนกลับมาว่าอ๋อเป็นหนี้แค่ สองหมื่น เอง เป็นหนี้แสนเดียว เป็นหนี้ห้าล้าน วันหนึ่งที่เราสำเร็จอะถ้าเรารอสำเร็จนะแล้วเราจะยองย้อนกลับมาว่าอ๋อเราเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายเพราะด้วยเหตุผลแค่นี้เอง ก็อยากจะเป็นกำลังใจทุกคนฮะไปให้ถึงวันหนึ่งที่มองย้อนกลับมาว่าเออตลกดีนะ วันหนึ่งเราเคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะเป็นเงินจำนวนเท่านี้เอง